ครับตอนนี้เราอยู่ในบูธของวิทยาลัยการอาชีพนครสวรรค์นะครับครับสิ่งประดิษฐ์ที่อยู่ข้างหน้านี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่าอะไรครับ
มีดปอกตาสับปะรดครับ
ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นมารู้จักเจ้าของชิ้นงานกันก่อนนะครับว่าชื่ออะไรกันบ้าง
ครับผมนายมิสิทธิ์พรหมพิทักษ์ครับ
ครับ
วรเชษฐ์ ชัยมานครับ
ผมนายเบสเฮงเฮียครับ
ครับทั้งหมดนี้อยู่แผนกอะไรกันบ้างฮะ
ช่างยนต์หมดเลยครับ
อ๋อช่างยนต์ทั้งหมดเลยนี่อยากทราบว่าได้ไอเดียอะไรขึ้นมาถึงอยากทำมีดปอกตาสับปะรดนี่ครับ
ก็เมื่อก่อนเนี่ยครับผมอยากทานสับปะรดในโรงอาหารของผมอะครับก็ได้ไปซื้อผลไม้ตามโรงอาหารแล้วคราวนี้เห็นแม่ค้าปอกตาสับปะรดอยู่อะครับ
ครับ
เขาซึ่งใช้เวลานานมากครับแล้วก็เห็นแม่ค้าก็จับสับปะรดทั้งลูกคราวนี้เกิดอาจจะเกิดไม่ความสะอาดพวกผมก็เลยคิดที่จะทำในตัวนี้ขึ้นมาตัวแรกของผมลองใช้เป็นตัวทรงกระบอกอยู่ครับเจาะตามตาคราวนี้เกิดว่า
อ๋อ ครับ
ผลมันออกมาไม่สวย ตัวที่สองใช่ครับมันช้ำแล้วคราวนี้ตัวที่สองผมก็เลยลองใช้แบบคล้ายๆเหมือนสิ่วครับแซะขึ้นด้านบนแล้วคราวนี้มัน
ครับครับ
ตาของสับปะรดอะมันไหลลงมาที่มือครับ
ครับ
คราวนี้ผมก็เลยลองมาพัฒนาเป็นตัวนี้คือคล้ายๆเหมือนมีดกรีดยางครับกรีดออกมาเพื่อความสะดวกและรวดเร็วแล้วคราวนี้มันมีดตัวนี้กินเนื้อน้อยกว่าใช้ในการใช้มีดเสียงซ้ายและเสียงขวาครับ
นี่นั้นเดี๋ยวช่วยสาธิตให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าทำงานยังไง
ครับ
นะครับนี่กำลังปอก
ตอนแรกก็เกาะตรงที่ตาสับปะรดด้านหัวของตาครับแล้วก็ค่อยๆกระชากลงมาครับ อันนี้คือเนื้อสับปะรดมันเริ่มสุกมากเกินไปมันก็เลยช้ำบ้างแต่ถ้าเป็นสับปะรดแบบกำลังพอกินอย่างนี้
ครับ ที่พอกินมันจะ
มันจะออกมาสวยครับ
ปอกมาง่ายกว่านี้
ครับ
ว่าง่ายประหยัดเวลาได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ
เยอะครับเพราะว่า1 ชั่วโมงสามารถปอกตาสับปะรดได้ถึง57ลูกครับถ้าเป็นพันธุ์ภูแลแต่ถ้าเป็นพันธุ์ปัตตะเวียนนี่ใช้ลูกประมาณ2 นาทีครับ ซึ่งเร็วกว่าในการปอกธรรมดา
ครับ นี่อยากทราบว่านี่เอาไปให้ร้านสับปะรดที่ไหนใช้กี่ร้านแล้วมั่งหรือยังอะ
2-3 ล้านแล้วครับอย่างเช่นในคอมนะครับ
สามร้าน ครับ แม่ค้านี่คอมเมนต์มาว่าไงบ้างฮะ
ชอบครับเพราะว่ามันสะดวกขึ้นเร็วขึ้นครับปอกเร็วขึ้นแล้วก็ กินเนื้อน้อยลงครับได้ปริมาณเพิ่มขึ้น
แล้วนี่ ชิ้นงานนี้ประมาณเท่าไหร่ครับมีดปอกตาสับปะรดนี่
ต้นทุนในการทำแค่22 บาทครับ
โอ้22 บาท
ครับผม
แล้วนี่จะวางแผงตามท้องตลาดเมื่อไหร่เนี่ย
ยังครับกำลังคิดคำนวณราคาอยู่ครับ
อ๋อนี่เราอยากจะพัฒนาอะไรเพิ่มไหมกับมีดปอกตัวนี้
ก็อยากครับเพราะว่าตอนนี้มันแค่ปอกตาอย่างเดียวผมอยากจะเอาปอกเปลือกด้วยครับคือในตัวเดียวกัน
โอ้เป็นตัวเดียว 2 in 1 เลยว่างั้นนะฮะนี่เห็นได้รางวัลอะไรมาด้วยครับข้างหน้านี่
ครับ ได้รางวัลระดับภาคมาครับลำดับที่สี่ครับ
อ๋อนี่ครับเป็นผลงานที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ งั้นเดี๋ยวเผื่อแม่ค้าสับปะรดที่ไหนสนใจอยากจะได้เนี่ยซื้อไว้ที่ร้านมั่งที่ติดต่อได้ที่ไหนฮะ
ติดต่อได้ทางวิทยาลัยเลยครับ
ครับผม ต้องขอขอบคุณกับวิทยาลัยการอาชีพนครสวรรค์มากเลยนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับครับเดี๋ยวไปชมกับสิ่งประดิษฐ์อื่นๆกันต่อเลยครับ